ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่อยู่ในเขตเทศบาลสระบัวนะครับ เนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้ นะครับหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้มีอ่าประมาณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็คือตั้งแต่ เลยเสาไฟไปนะครับที่สุดสวนมันนะครับตรงนั้น แล้วก็ยาวตามถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ยาวมาอีกด้านหนึ่ง นะครับก็คือไปติดกับ ต้นยูคาต้นใหญ่นู้นเลยนะครับสุดต้นยูคาตรงนู้น นะครับก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ แล้วจากตรงนี้ออกไปถนนหลวงอีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนั้นนะครับ สามร้อยห้าสิบเมตรนะครับถนนเส้นนั้นเป็นถนนหน้าเทศบาล นะครับนั่นนะครับที่มีรถวิ่งนะครับ เป็นถนนหน้าเทศบาลนะครับ เนื้อที่นะครับ ที่ต้องการจะขายยี่สิบเจ็ดไร่นะครับติดถนน หน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตร เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับเป็นที่โคกลูกรังนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับ ด้านหน้านี้นะครับมีการ ปรับถมเสมอถนนไว้เลยนะครับหน้ากว้าง ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับรูปแรง เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมถุงเงินนะครับด้านท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้า นะครับที่เป็นสวนมันนี้เลยนะครับ จากตรงนี้ไปเทศบาลนะครับที่มองเห็นนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตร นะครับ ไปเทศบาลห้าร้อยเมตรเท่านั้น นี่เลยนะครับเป็นที่โคกนะครับด้านท้ายจะสูงกว่าถนนด้วยซ้ำเลยนะครับ ด้านท้ายจะสูงกว่าถนน เดี๋ยวบัตรจะพาเดินขึ้นไปชมนะครับ ด้านหน้านะครับกว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร นะครับ แล้วด้านท้ายเนี่ยกว้างประมาณ สักร้อยสี่สิบเมตร นะครับประมาณนะครับร้อยสี่สิบเมตรได้เลย นะครับก็คือด้านท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับ เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับเป็นที่โคกสูง อ่า นี่นะครับ ทางที่บัตรเดินตอนนี้นะครับเป็นทางอยู่ในแปลงของเรานะครับไม่ได้เป็นทางสาธารณะนะครับ คือเราทำไว้ เข็นพวกมันพวกกระโพดเนี่ยออกนะครับ นี่นะครับพอบัตรเดินเข้ามานะครับก็จะ ระดับที่บัตรยืนตอนนี้จะสูงกว่าถนนลาดยางนะครับ มีไฟฟ้าสามเฟสหน้าแปลงเรียบร้อย นะครับ แล้วมองไปด้านนี้นะครับ ที่มองเห็นหลังคาตรงนั้นนะครับนั่นคือเทศบาล นะครับเทศบาลสระบัวนะครับตรงนั้น แล้วออกมาตรงทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มนะครับ เป็นปั๊มเล็กๆอยู่นะครับ เนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่เต็มนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลสระบัว มีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบเลย พื้นที่ตรงนี้ห่างตลาดสระบัวนะครับแค่สองกิโลเท่านั้น นะครับห่างตลาดสระบัวสองกิโล แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ห่างถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับออกตรงโรงเรียนไทยรัฐวิทยาคมนะครับ จากตรงนี้ไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับระยะทางเจ็ดกิโลเท่านั้น นะครับ ออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ระยะทางเจ็ดกิโล และจากตรงนี้ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับ ถนนสามห้าเก้าระยะทางสิบเอ็ดกิโลนะครับ ตรงนี้ เป็นที่โคกสวยเลยนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ ด้านนี้ก็จะนี่นะครับตามทิว ต้นไม้ไปนะครับนู่นเลยนะครับไปถึง ทิวไผ่นะครับถึงทิวไผ่ด้านหลังแล้วสุดทาง นะครับทางก็จะไปชนแค่ทิวไผ่นะครับที่เราทำใช้กันเอง นะครับแล้วก็จะตัดไปเนี่ยนะครับไปหาทิวไผ่กอนี้ นี่นะครับแล้วก็ไปหาทิวต้นไม้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อน นะครับขออนุญาตวางเลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับคุณคุณท่านใด นี่นะครับ หน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับแต่ด้านท้ายเนี่ย จะกว้างประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแต่จำลองขึ้นมาเนี่ยก็ อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่โฉนดจริงๆด้านท้ายจะกว้างกว่า ด้านหน้าจะแคบกว่า ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับด้านหน้าประมาณหนึ่งร้อยเมตร เนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่เต็มนะครับแต่ลึกเข้ามานี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เมตรได้เลยนะครับ เข้าจากถนนหลวงเส้นนี้นะครับถนนหลวงเส้นนี้เป็นถนน ตัดจากถนนสามศูนย์สี่ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับ แล้วเทศบาลก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับประมาณนี้เลย ตลาดสาบัวก็จะเลยเทศบาลไปอีกนิดนึงนะครับ จาก จากแปลงออกไปตลาดสาบัวนะครับ เพียงแค่ สองกิโลเท่านั้น จากแปลงตรงนี้นะครับออกไปถนนเส้นนี้สามร้อยห้าสิบเมตร นะครับ เข้าจากถนนเส้นนี้เข้ามาสามร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงแปลงเลยนะครับแล้วก็ มีปั๊มน้ำมันเล็กๆอยู่ตรงนี้ปั๊มหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ออกถ้าเราออกจากแปลงปุ๊บวิ่งออกไป นี่นะครับมาถึงถนนเส้นนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาที่ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับจาก จากแปลงออกไปเจ็ดกิโลเท่านั้นถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปถนนสามห้าเก้านะครับ ถ้าเราออกไปด้านหลังก็จะไปนิคมสามศูนย์สี่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จาก แปลงออกไปนิคมสามศูนย์สี่ระยะทาง สิบกิโลเท่านั้นสิบห้ากิโลนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปถนนไปนิคมสามศูนย์สี่ สิบห้ากิโลนะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่เต็มนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับตรงนี้ อันนี้นะครับเจ้าของตั้งราคาขายไว้นะครับ ยกแปลง ตั้งราคาขายไว้ไร่ละสามแสนห้านะครับไม่ได้ยกแปลงนะครับ ไร่ละสามแสนห้านะครับก็คูณด้วยยี่สิบเจ็ดไร่เข้าไปนะครับ ส่วนราคานี้นะครับไม่แน่ใจว่า ทางคุณป้าแกจะลดหรือเปล่านะครับเพราะว่าบัตรไม่ได้ถามว่าราคา ต่อรองลดหย่อนได้ไหมนะครับแต่คุณป้าแกต้องการจะขาย นะครับ แกตั้งราคาไว้สามแสนห้านะครับราคานี้ก็ลองมาคุยกับแกได้เลยนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับมีไฟฟ้า น้ำประปาน่าจะมีหน้าแปลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ห่างเทศบาล ประมาณสัก หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับประมาณห้าหกร้อยเมตรนะครับที่มองเห็นหลังคานะครับ เนี่ยนะครับหลังคาแดงๆเนี่ยนะครับอันนี้คือเทศบาลสระบัว นะครับ นี่นะครับ ลึกยาวเข้ามาก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อย กว่าเมตรนะครับประมาณสองร้อย กว่าเมตรนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับไม่ได้วัดเป็นทางการนะครับ ด้านท้ายก็มีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบเลย นะครับแล้วตลาดก็อยู่นี่นะครับ อ่าก็คือมีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงข้ามกันไปนะครับก็จะมีเป็นบ้านสวนนะครับเขาก็มาปลูก ไม้ไว้นะครับแล้วก็พอออกไปสามร้อยห้าสิบเมตรก็ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับตลอดทั้งเส้นเลย นะครับเส้นที่ออกไปถนนสามศูนย์สี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเท่านั้นเอง นะครับอยู่ในเขตเทศบาลสระบัวเลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเอง นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่โคก อยู่ในเขตเทศบาลนะครับแปลงนี้เหมาะสำหรับทำเป็น ทำได้ทุกอย่างนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าทำโรงงานได้หรือเปล่านะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับเป็นที่โคกสูงอย่างนี้เลยนะครับสูงกว่าถนนด้วย ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นแต่เป็นสวนมันนะครับ เพราะว่ามันอยู่เสมอหัวบัตรพอดีนะครับ แต่ถ้าเก็บเกี่ยวมันออกนี่จะมองเห็นเพื่อนบ้านล้อมรอบเลย นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับเปรียบเทียบจากวัดพระพุทธโสธรนะครับวัดหลวงพ่อโสธร ระยะทางแปดสิบสามกิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็มา เขาหินซ้อนนะครับแล้วก็ตัดตามถนนสามห้าเก้ามาเลยนะครับวิ่ง ตามถนนสามห้าเก้ามานะครับประมาณอีกยี่สิบกว่าโล ก็จะมาถึงแยกตอกสมบูรณ์นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายวิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาเทศบาลสระบัวเลยนะครับก็จะ หรือท่านจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ปักมาที่ เทศบาลสระบัวนะครับก็คือมาที่เทศบาลสระบัวเลยนะครับ ที่มองเห็นนะครับแล้วเราก็เข้าซอยหลังเทศบาลมานะครับเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถึงแปลงเลยนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ แปลงนี้อาจจะทำเป็น อ่า ร้านรับซื้อมันซื้อข้าวโพดนะครับได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะครับซื้อมันซื้อข้าวโพด หรือจะทำเป็นโกดังโกดังพักสินค้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามที่ คุณคุณนะครับที่ต้องการจะทำเป็น ประกอบธุรกิจของท่านนะครับก็สามารถที่จะน่าจะทำได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ทำฟาร์มไม่ได้นะครับเพราะอยู่ใกล้เทศบาลนะครับตรงนี้ ทำฟาร์มไม่ได้นะครับราคาไร่ละสามแสนห้าก็เรามาคุยกับ ตัวคุณป้าดูนะครับคุณป้าแกต้องการจะขาย นะครับแกก็ส่งโฉนดนะครับแล้วก็ให้บัตรมา ช่วยรีวิวนะครับนำเสนอนะครับในการขายนะครับ ส่วนราคาต่อรองยังไงก็คุยกับตัวแกได้โดยตรงนะครับ ราคาต่อรอง นะครับผู้ซื้อกับผู้ขายต้องได้คุยกันเท่านั้นนะครับ เป็นที่โคกสวยๆเลยนะครับ ดินก็เป็นดินลูกรังลักษณะนี้ นะครับเป็นลูกรังล้วนนะครับ ผสมกับหิน ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเป็นลูกรังลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นดินลูกรังล้วน พอไถออกมาแล้วก็จะมีเป็นลูกรังแล้วก็เป็นดิน ล้วนนะครับเป็นดินฟูๆนะครับดินค่อนข้างจะดีเลยนะครับ นู่นเลยนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมถุงเงินนะครับ อ่าน่าจะกว้างกว่าเอ่อท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับ อยู่เขตเทศบาลสระบัวตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเช่นกันนะครับ โฉนดนะครับพร้อมโอนเลยนะครับไม่ได้ติดจำนองจำนำที่ไหนนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ราคานี้มา คุยต่อรองกับคุณป้าได้โดยตรงเลยนะครับที่ดินมีการสอบเขตมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ